สวัสดีครับ พนมมาศ เคเบิลเน็ตเวิร์กทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์นำทีมเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทย ถวายเทียนพรรษา เดินสายให้ครบทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์ นางวราพรเจริญสิริโชตินายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุตรดิตถ์นางสุทธิการวงสถิตจิรการผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์นางกัญจนาสร้อยอินทรากุลนายกกิ่งกาชาดอำเภอตรอนนางชนทิชาฟูบินนายกกิ่งกาชาดอำเภอท่าปลานางเฉลิมศรีบุญมากนายกกิ่งกาชาดอำเภอลับแลพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดสมาชิกเหล่ากาชาดคณะกรรมการกิ่งอาชาดอำเภอได้จัดถวายเทียนพรรษาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาได้นำเทียนพรรษาไปถวายวัดจำนวนสามวัดคือวัดดอนแก้วอำเภอลับแลวัดพระพุทธบาทน้ำพุอำเภอเมืองวัดห้วยศรีเสียดอำเภอท่าปลาพร้อมทั้งปัจจัยเพื่อช่วยเหลือทางวัดเป็นค่าใช้จ่ายในยามจำเป็นซึ่งเป็นวัดที่อยู่ห่างไกลและทุรกันดารโดยทางเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุตรดิตถ์จึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นและจะจัดถวายเทียนพรรษาให้ครบทั้งเก้าอำเภอในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วย จังหวัดอุตรดิตถ์รับมอบถังน้ำอินโนพัสบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนและมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนให้เกียรตินายวีรชัยผู้เพียงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมพิธีส่งมอบถังน้ำอินโนพัสให้แก่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวนเจ็ดสิบถังรวมมูลค่า สาม แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเพื่อให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์พิจารณานำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆจำนวน สิบสี่ พื้นที่ตามที่ได้รับแจ้งความประสงค์ไว้และส่งมอบให้โรงเรียนในเครือข่ายของมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนพร้อมให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งหรือประสบปัญหาการขาดอุปกรณ์กักเก็บสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูกาลต่างๆต่อไป ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งสร้างความรับรู้ผู้บริหารสถานศึกษาและครูในโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริตนายอมรศักดิ์ปิ่นทองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งเป็นประธานเปิดการอบรมให้ความรู้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและครูโรงเรียนเครือข่ายเข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริตณห้องเหล็กน้ำพีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเชื่อมั่นว่าโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาป้องกันการทุจริตและมีส่วนช่วยให้สังคมเกิดความตระหนักในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดความชัดเจนจึงมีโครงการเรียกว่าโรงเรียนสุจริตเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมสู่สถานศึกษามากยิ่งขึ้นโดยเป้าหมายป้องกันการทุจริตในทุกรูปแบบทุกขั้นตอนที่ได้พบเห็นและเกี่ยวข้องขยายเครือข่ายขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทุกโรงเรียนนักเรียนครูผู้บริหารสถานศึกษาและประชาชนอย่างทั่วถึงปลูกฝังความสุจริตให้กับประชาชนคนไทยตลอดจนนักเรียนครูซึ่งเป็นต้นแบบเพื่อขยายผลต่อไปทั่วทั้งประเทศเพื่อให้เรื่องทุจริตมีจำนวนลดน้อยลงและไม่ให้เกิดขึ้นมากที่สุดกระทรวงศึกษาธิการได้ลงนามทำ เอ็ม โอ ยู กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ซึ่งสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยอาศัยกลไกทางการศึกษาในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการต่อต้านทุจริตและถือเป็นการสร้างเครือข่ายการต่อต้านการทุจริตในสถานศึกษาและสังคมอีกด้วยสำหรับการอบรมพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาและครูในเครือข่ายโรงเรียนสุจริตเป็นการดำเนินการตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาป้องกันการทุจริตภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริตเพื่อให้ความรู้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและครูในโรงเรียนเครือข่ายในการเป็นวิทยากรค่ายเยาวชนคนดีของแผ่นดินและเพื่อเสริมสร้างค่านิยมที่ถูกต้องเกี่ยวกับความสุจริตในสถานศึกษา คุณผู้ชมครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการออกเสียงประชามติจะเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เท่านั้นไม่มีการออกเสียงล่วงหน้าและไม่มีการออกเสียงนอกประเทศนะครับชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิภาพข่าวโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้สิทธิและเสรีภาพแก่ประชาชนมากขึ้น ประชาชนสามารถทำอะไรก็ได้ ขอแค่ไม่ได้ห้ามเอาไว้ในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เช่น มีสิทธิที่จะประกอบอาชีพที่ชอบ นับถือศาสนาที่ต้องการ มีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น หรือการกระทำใดๆ ที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่กระทบความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศ นอกจากนั้นยังคุ้มครองสิทธิของประชาชนทั้งชีวิต เริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา จะได้รับการดูแลอย่างเป็นพิเศษในระหว่างตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอดบุตร วัยเด็กจะได้รับการคุ้มครองให้เติบโตและได้รับการศึกษาที่ดี วัยทำงานจะต้องมีรายได้ที่เหมาะสมแก่ความสามารถ วัยชราจะได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐโดยเท่าเทียมกัน และผู้ยากไร้จะได้รับการรักษาฟรี จากที่กล่าวมา รัฐมีหน้าที่ต้องทำให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นจริงในทางปฏิบัติ โดยประชาชนไม่ต้องไปร้องขอ ถ้ารัฐไม่ดำเนินการหรือละเลยหน้าที่ ประชาชนและชุมชนมีสิทธิ์ที่จะติดตามและเร่งรัดการทำงานของรัฐบาลได้ อีกทั้งยังสามารถฟ้องร้องได้ หากรัฐทำหน้าที่นั้นได้ไม่ดีพอ